นี่ผ้าเลาะเบิงมันน้องแบมเด้อค่ะ เห็นดินแตกค่ะ โอ้ยเบิ่งจักหน่อยดู เห็นดินมันแตกเด้อค่ะ ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยดอกมันปลูกแถวข้างสระเนาะค่ะ โอ้ยเบิ่งเห็นดินแตก อืม มันน้องแบม ก็จะเป็นเงาค่ะ อ้อมเลยเด้อค่ะ อืม เราอยู่ให้เบิ่งมันน้องแบมเด้อจ้ามื้อนี้ ปลูกอยู่คูบ่อสระเจ้าของนี่แหละค่ะ โอ้ยเบิ่งจักหน่อยดู อืม มันเป็นเงาเลยเด้อค่ะ ดินมันแตก ว่าหัวบ่ใหญ่ อืม มันน้องแบม ดูว่า เป็นเงาเลยค่ะ ปีหน้าสาวอยู่สิปลูกหลายๆเลยน้องแบม เห็นดินแตกกล้วย กล้วยเบิ่งมันค่ะ ว่ากับหัวใหญ่ ค่ะ มันน้องแบม ได้ประมาณ สี่ห้าเดือนแล้วค่ะนี่ปลูกช้ำไว้เอา ค่ะ เขาอยู่ปลูกช้ำไว้ ไปเอาแนวเด้อค่ะน้องแบมค่ะดูตาเขา เห็นบ่ค่ะ ตาดีดีจ้ะ ต้นนี้น้อยเด้อค่ะเบิ่งน้องแบมพันน้องแบม โอ้ยเบิ่งหัวกะโอ้ทรงคือเด้ อันนี้ปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อจ้ะ แต่มาต้นไว้ มันแตก แต่ว่าเดี๋ยวเสียมันแล้วก็ต้องขุดเอาหัวไปขายจักหน่อย ฝนมันบ่ตกนี่แหละค่ะบ่ได้เสียบง่ายค่ะ มีแปลงอยู่เด้เนาะ มันหาเดือน เบิ่งหัวค่ะ หัวใหญ่อยู่ อื้อ มันเป็นเงาเลยเด้อค่ะมันแต่มัน หัวนี่ ปีนี้สาวอยู่จะปลูกมันสำปะหลังเกือบยี่สิบไร่เด้อจ้ะ รอลุ้นค่ะ เฮ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งหัวมันน้องแบมสาวอยู่เด้อค่ะนี่โกยอีกแล้วค่ะ รอฝนมาอย่างเดียวค่ะจะได้เอาไปปลูกค่ะนี่ ต้นเขาก็บ่สูงค่ะนี่ มันน้องแบม หัวดก เนี่ยหัวดกเด้อค่ะถ้าถือดินปลาอ้อยนี่โอ้ยหัวใหญ่เด้อค่ะ เขาอยู่ปลูกมาแล้วค่ะ ปลูกขางคู่บอ เลาะหากล้วยมันนี่ค่ะมื้อนี้ <laughs> มาหน้าบ่ได้เด้อค่ะเห็นดินแตกกล้วยเบิ่งอีกล่ะ <laughs> หัวเขา มันสำปะหลังปีนี้มีราคาเด้อค่ะเกือบห้าบาทค่ะสี่บาทกว่า มันมีแป้งก็ สามสิบก็ได้เกือบห้าบาทค่ะ อายุสิปลูกน้องแบมหลายด้วยค่ะเพราะว่า ปลูกอันเนี้ยไว้คูโบนำ หลายเติบด้วยจ้ะ อืมมึง ก็จะเป็นเงาเลยค่ะนี่ เพราะว่าเคยปลูกมาแล้วค่ะพันธุ์น้องแบมนี่หัวดกเด้อจ้ะ ถ้าถึกดินปลาอ้อยนี่อุ้ย หัวใหญ่เด้อค่ะ